สวัสดีชาวโลก Ichiki Aseru สร้างเกมด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ครับ เกมแนวนี้นะครับผมเป็นเกมแนวเรียงตัวเลขนะฮะเป็นเกี่ยวกับเรียงตัวเลขตามชื่อเกมที่เห็นเลยนี่แหละ ภารกิจของเรานะครับผมในเกมนี้เราจะต้องเราจะมีปุ่มให้คุณ ยี่สิบเอ็ด ปุ่ม คุณจะต้องกดเรียงลำดับทั้ง ยี่สิบเอ็ด ปุ่ม ให้ถูกต้องเพื่อปลดล็อกตู้เซฟนี้นะครับผมมันคือมันคือล็อกเกอร์แหละ แล้วเราจะทำการ unlock มันกันนะครับผมเกมนี้ผมก็เลยตั้งชื่อเกมว่า Unlock Re-order หรือปลดปลดรหัสจัดเรียงนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปติดตามชมวิธีการสร้างเกมนี้กันเลยนะครับ ก่อนที่จะติดตามชมวิธีการสร้างเกมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ติดตามเวลาที่ผมเอาวิดีโอใหม่ๆมาลงจะได้ติดตามแบบสดๆใหม่ๆกันก่อนใครนะครับผมโอเค เกมนี้นะครับผมอย่างที่บอกไป ยี่สิบเอ็ด ปุ่มต้องกดเรียงลำดับ ดังนั้นเริ่มต้นเราต้องทำการเรียงกันก่อนว่า ยี่สิบเอ็ด ปุ่มเราจะต้องกดกันอย่างไร วิธีการนะครับผมมา ผมอันนี้เป็นพื้นที่สามคูณเจ็ดด้านบนละกัน ผมตีไว้ก่อน อันนี้ผมตีอีกชุดหนึ่ง อันที่สามผมก็ตีอีกชุดหนึ่ง โอเค เริ่มต้นตรงนี้เราจะทำการ rand วงเล็บเปิดปิด rand แบบธรรมดานะครับผมไม่ต้อง rand แบบพิเศษนะ โอเค แล้วก็ลากแบบนี้ โอเค แล้วก็จะได้อะไรแบบนี้ทำไมผมไม่ใช้พื้นที่เต็มวาฟึบ โอเค เสร็จปุ๊บ ในพื้นที่ด้านบนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ range จัดอันดับด้านล่างก่อนว่ามันอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็ range ของเลขตัวนี้จากพื้นที่ทั้งหมด อ่า อันนี้มันสูตรของเราครับก็คือเลือกตำแหน่งตัวเลขก่อน แล้วก็ดูตำแหน่งที่ต้องการเปรียบเทียบ แต่ให้บอกว่าเรียงลำดับจากไหนระหว่าง อันแรกคือเรียงจาก อ่า เรียงแบบ descendant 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 รู้สึกว่าจะเรียงจากน้อย จาก จากมาก จากน้อยไปมาก อ่า ซึ่งผมใช้เลขหนึ่งละกัน <laughs> อืม เอ่อ น้อยไปมากหรือมากมากไปน้อยผมไม่แน่ใจนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาล็อกตัวเลขกันก่อนนะครับผม ที่เราต้องการล็อกคือล็อกแค่พื้นที่ตรงนี้แหละ ผมก็ล็อก เอ็ม สิบ ถึง เอส สิบสอง ฟึบ หลังจากนั้นเราลากเลยครับ ฟึบ อ่ะ อ๋อ โอเค อ่า เลือกแบบ ascendant ก็คือเรียงจากน้อยไปมากนี่ เพราะว่าอันน้อยสุด ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นเลขหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นเลขหนึ่ง โอเค ตัวนี้ลำดับก็จะถูกสุ่มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการจับคำตอบขึ้นมา คัดลอกมาแบบค่า กริ๊ง เสร็จละ <laughs> ได้โจทย์แล้วครับผม ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด อันดับมาพร้อมกัน โอเค ทีนี้เราจะต้องมาดูกันว่าการเวลาเรากดปุ่มลำดับถูกต้องหรือไม่นะครับผม อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวผมตีพื้นที่เพิ่มอีก เราใช้พื้นที่เยอะนิดนึง เพื่อเป็นการอ้างอิงได้นะ อ่า ผมใช้เพิ่มอีกสองช่องแล้วกัน ชึบ โอเค เริ่มต้นพื้นที่ตรงนี้ มันจะเริ่มต้นด้วยเลขศูนย์ ทั้งหมดเลยนะฮะ ตึ๊ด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 โอเค หลังจากนั้นตรงนี้ผมจะให้มันมีค่าเท่ากับ maximum ของพื้นที่ตรงนี้ ฟึบ อ่าแล้วก็บวกด้วยหนึ่งด้วย คำถามทำไมต้องบวกหนึ่ง นี่คือเลขที่เราต้องการฮะ นี่ <laughs> คือเลขที่เราต้องการ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เวลาเราเล่น พอเรากดปุ่มไหนปุ๊บ เราจะเอาค่าของเลขในช่องนั้นอะ มาตรวจสอบ ผมว่าแบบนี้ หลังจากนั้นครับ ในแต่ละช่องผมจะใช้สูตรดังต่อไปนี้ อ่า ผมเริ่มจากอ้างอิงจากมุมซ้ายบนเป็นหลักนะ ก็คือ ถ้าหากว่า เลข ในช่องเนี้ย มันเท่ากับช่องที่ใส่ไป ก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยเรากำลังพูดถึงช่องนี้นะ แล้ว อันนี้ใช้เป็น and ใช้เป็น and ใช้ไปแล้วนะครับผม ก็คือไอ้ตัวเนี้ยเท่ากัน แล้วก็ไอ้เลขตรงเนี้ยมันเท่ากับเลขที่ต้องการด้วย เมื่อครบเงื่อนไขตามนี้ เลขในช่องนี้จะมีค่าเท่ากับเลขตรงนี้เลย นะฮะ อ่า แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ เช็คกันต่อว่า เลขคู่นี้ยังเท่ากันอยู่หรือเปล่า ถ้าเท่ากันแสดงว่าลำดับการเรียงยังถูกต้อง เราก็จะยังคงค่าเก่าเอาไว้ ถ้าไม่งั้นก็จะกลายเป็นศูนย์วงเล็บปิดเสร็จแล้ว นะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาล็อกช่องกันก่อนนะฮะ ล็อกช่อง เอ บี สอง เอ บี หก อ่า ผมก็ทำการดอลลาร์ล็อกตรงนี้ เอ บี สอง เอ บี หก เอ บี หก เอ บี สอง แล้วก็ เอ บี หก โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บเราสามารถลากได้เลยนะฮะ เราก็ลาก อ่าของมูอยู่ไหนอยู่นี่ โอเค ปืด แล้วก็ลากลงมา ปูดปาดเรียบร้อยนี่ ตอนนี้เราเลือกเลขหนึ่งซึ่งมันถูกต้องใช่ไหม เมื่อเรา copy เสร็จปุ๊บ ก็จะเกิดมาวางแบบนี้ กริ้ง อ่า เนี่ยเราต้องการเลขสอง ถ้าเราใส่เลขอื่น เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้าอย่างเงี้ย แล้วเรา copy ใหม่ กระดานจะถูกเคลียร์ แต่ถ้าเราใส่เลขสองพอดี เลขสองก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป กริ้ง ต่อมาตามหาเลขสาม ถ้าใส่เลขสามถูกต้องก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะทำการ copy แล้วเราก็วางไปอีก ฟึบ อ่า เลขสี่ ถ้าใส่ถูกก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็ใส่ตุ่มเข้าไปอีก แล้วเราก็จะต้องไล่ให้ครบ ยี่สิบเอ็ด ตัว จนกระทั่งมันกลายเป็นแบบนี้ ฟึบ อย่างนี้ถือว่าสำเร็จนะฮะ ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอยู่แล้ว เกมนี้ค่อนข้างยาก ผมบอกให้เลย ค่อนข้างยากอยู่ ผมเลยไม่ได้กำหนดเรื่องเวลามาให้ในเกมนี้นะ ก็เรียกว่าเอาไปเล่นกัน ถอดรหัสกันสักครั้งสองครั้งก็ได้ หรือเอาไปแข่งจับเวลากับเพื่อนก็ได้นะฮะ โอเค ทีนี้ มาเริ่มต้นเราทำการไฟล์ออเดอร์กันแล้ว ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมใส่ format ก่อน new rule หากว่า ช่องตรงนี้ มีค่ามากกว่า ศูนย์ โดยที่เรายึดช่องใครช่องมัน ตอนเนี้ยเรายึดดอลลาร์อยู่ดอลลาร์สองก็คือทุกช่องจะยึดแค่ช่องนี้ใช่ไหม แต่ไม่อะผมลบดอลลาร์ด้านหน้าตรงเนี้ยทิ้ง มันจะกลายเป็นการบอกว่า อ่ะ ไอตัวเนี้ยยึดที่ยึดที่ ยู สองนะ แต่ถ้าเลื่อนแถวมาปุ๊บ ไอนี้ก็จะเลื่อนแถวตามไปด้วย เลื่อนแถว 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 เลื่อนแถวไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเงื่อนไขถูกต้อง ผมก็จะให้มันขึ้นเป็นสีเขียว แบบนี้ กิ้ง ตอนนี้ไม่มีอะไรไหนถูก นอกนั้นก็จะเป็นสีเทา นะฮะ ประมาณนี้ ฟึบ โอเค แล้วก็กรอบข้างๆนะฮะ ผมก็ฟืบตีกรอบซะหน่อย ก็จะใช้สูตรที่ว่า อ่า ถ้าหากว่า ดีไหม ไม่ดี เดี๋ยวผมเปลี่ยน ในในค่านี้ผมใช้วิธีเป็น อ่า มีให้มันมีค่าเท่ากับไอ้ช่องนี้เลยละกัน ลบหนึ่ง กริ๊ง เดี๋ยวผมจะใช้ให้มันแบบ อ่า ยังไงดี ดอลลาร์แป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ย ลบชื่อเกมไม่ได้ โอเค ลบดอล อ่า ดอลลาร์ เอ บี ดอลลาร์สอง ลบด้วยหนึ่ง โอเค เสร็จปุ๊บผมก็จะฟืบลากเข้าไป เดี๋ยวเขาจัดเรียงใหม่ โอ้ย เดี๋ยวผมเขาจัดเรียงใหม่แป๊บหนึ่ง อ่า แต่ตอนนี้เราลากไปก่อนนะฮะ ฟืบ คำถามคือทำไมถึงใช้ตัวเลขแบบนี้ เดี๋ยวผมลดขนาดซะหน่อย ฟืบ โอเค แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ลดขนาดเหลือสักหนึ่งเลยได้ไหม <laughs> คือเราไม่ต้องการให้เห็นตัวเลขอ่ะ โอเค ผมตีกรอบไปนี้เลยละกัน แล้วก็เลขข้างๆตรงนี้นะครับ ผม ผมจะใช้เป็นสีแบบไล่ลำดับ อ่า ก็คือ color scale นี่ เริ่มต้นจากสีเหลืองละกันเนาะ อ่า number เป็นนะ ผมหาก่อน อ่ะ โอเค ตัวเลขเป็นสามสเกลสิ โอเค ไล่เป็นตัวเลขเลย ก็จะมีอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็สิบ ห้า แล้วก็ยี่สิบสอง อ่ะ ต้องเป็นหนึ่ง แล้วต้องเป็นหนึ่ง โอเค ไล่ต่ำสุดเป็นสีส้ม แล้วก็ขึ้นมาสีเขียว แล้วก็ไปที่สีฟ้า นะฮะ โอเค เริ่มต้นก็จะเป็นสีแบบนี้ อันนี้ผมก็ใส่สีซะหน่อย อันนี้ผมใส่เป็นสักโทนสีชมพูแล้วกัน ฟึบ โทนสีชมพู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง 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 ผมก็ลืมไปว่าเลขที่ผมเอามาผมลบค่าหนึ่งไปแล้วด้วย ดังนั้นอันนี้ก็ลดไปเป็นศูนย์ได้เลย ศูนย์ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด โอเค เอาใหม่ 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 ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น target ของเกม ผมก็ใส่สีเหลืองไป โอเค แล้วก็ Unlock Re-order ผมก็ใส่สีเขียวเข้ม อ่ะ ตอนนี้หน้าจอของเราก็เกือบโอเคแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ concatenate ใส่ข้อความซะหน่อยนะฮะ ก็คือ อ่า ใส่ข้อความเป็นเลขของตัวนี้ลบหนึ่ง ตามด้วย อ่า ทับยี่สิบเอ็ด <laughs> แล้วก็เปิดวงเล็บซะหน่อยฟึบ ตามด้วยค่าต่อมาก็คือเลข อ่า เป็นราวนะฮะ ของช่องนี้ที่หารด้วย ยี่สิบเอ็ด ปัดเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง ฟึบ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปิด วงเล็บปิดทีหนึ่ง ฟึบ โอเค นี่ก็จะประมาณนี้ เย้ย ลบหนึ่ง อ๋อ ศูนย์หารด้วยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรอ ได้ยังไงกันนะ เดี๋ยวผมดูสูตรแป๊บนึง อันนี้ evaluate อ่า ได้ศูนย์ อัน อ๋อ ผมลืมลบหนึ่ง โอเค ก็ตัวนี้ปิด ปึ๊บ อ่า อะไรนะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง โอเค อันนี้แบบเป็นทศนิยมของตำแหน่ง มันต้องคูณหนึ่งร้อยด้วยสิ ก็คูณหนึ่งร้อย ปิดท้ายด้วยเปอร์เซ็นต์ โอเค ฟึบ อ่ะ โอเค ตัวเนี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าได้จำนวนตัวเพิ่มขึ้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่า สมมติว่าเราใส่เลขหนึ่งถูกต้องมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมกริ๊ง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น สี่จุดเจ็ดหก ข้างๆก็จะมีจุดแปลกๆโผล่ขึ้นมาด้วยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว อันนี้เราก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาตามเรื่อยๆนะครับผม โอเค มา ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มเมโครกันเลยก็แล้วกันนะฮะ เมโครมีสองตัว สองหรือยี่สิบสองตัวผมพูดผิด แต่ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่มั้ง อ่ะ เริ่มต้นครับ ปุ่มแรก restart เกม ใช่ไหม โอเคได้ เมื่อ restart นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะทำการเคลียร์ตรงนี้ กด delete ป้อง จากนั้นสุ่มโจทย์ copy คัดลอก วางแบบค่า โอเค กด delete แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ปิ้ง จบ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าสุ่มกระดานใหม่ล้างกระดานเก่าแค่นั้นแหละ อ่ะ ทีนี้เรามาเคลียร์ Active Window ลบทิ้งหน่อยนะฮะ วันนี้เหมือนจะไปเร็วนะ เพราะเกมมันไม่ยาก โอเค เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว ลบ Active Window แค่นั้นเอง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ปุ่มทั้ง ยี่สิบเอ็ด ปุ่มเลยไหม ใส่เลยแล้วกันเนาะ โอเค อ่า ฟึบ อันนี้คือ Hito หนึ่ง Hito ศูนย์หนึ่ง โอเค เมื่อทำการ Hito ปุ่มแรกนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรามาด้านขวา ตรงนี้คัดลอก วางแบบค่า เสร็จปุ๊บก็จะเช็คว่าถูกหรือผิด แล้วก็จะทำการ Copy ตรงนี้ขึ้นไปวางข้างบน ฟึบ เสร็จปุ๊บกด delete กลับไปที่ด้านบนเริ่มต้น ชิง ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า หมายถึงว่าตัวเลขอะไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่เรากดถูกแน่ๆ ทีนี้มาเดี๋ยวเราแก้ไขกันนะฮะ Hito ศูนย์หนึ่ง ลบ active school school หรือ scout ก็ไม่รู้ อ่ะโอเค เมื่อลบเสร็จปุ๊บนะครับผม สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขก็คือ ช่องที่เรา copy กับช่องที่เราวาง อันนี้ผม copy ที่ เอ็ม สอง แล้วมาวางที่ เอ บี หก ใช่ไหม อ่ะใช่ เวลาเราแก้เราก็จะแก้แค่ตรงนี้แหละ ที่เหลือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะฮะ วิธีการแก้อ่ะเดี๋ยวผมแก้ให้ดู เมื่อเราขึ้นตัวที่สอง ตัวที่สองคือการไปด้านขวามือ ก็จะเป็น Hito ศูนย์สอง จาก M ก็จะกลายเป็น N จาก A B ก็จะกลายเป็น A C จบ เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วแค่นี้แหละ อ่ะ แล้วเราก็จะไล่อย่างเงี้ย ไปจนถึงฮิตโตะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วพอถึงฮิตโตะที่แปด มันก็จะขึ้นแถวใหม่ แล้วก็ไล่ให้ครบจนถึงฮิตโตะที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เดี๋ยวเรามาวางปุ่มกันก่อนนะครับผมก็ตรงนี้ปุ่มอ่าด้านบนมันจะมีตัว Form Control หรือ Active Control นะครับผม ถ้าไม่มีก็เปิดในอ่าเปิดปุ่มข้างๆขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือกที่ more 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 command หลังจากนั้นเลือกคำสั่งทั้งหมด แล้วก็มองหาอ่าแทรกตัวควบคุมหรือ insert option ลงไปหาที่ตัว i insert เอ้ย insert control ผมพูดผิดนี่ แทรกตัวควบคุมนะครับผม พอแทรกมาปุ๊บก็จะใช้งานได้ แล้วก็จะเอาไอ้ปุ่มเนี้ยมาวางให้ถูกตำแหน่งซะ อันนี้เป็นปุ่มแรกเนาะ อ่า ควรจะเล็กๆกว่านี้หน่อยอะ <laughs> อันนี้เป็นปุ่มฮิตโตวัน ผมก็ลากมา โอ้ย ผมก็ลากมาตรงกลางซะหน่อย ฟืบ อ่า แบบประมาณนี้ ติ้งเรียบร้อย แล้วก็ทำการ อ่า อันนี้เป็นฮิตโตศูนย์หนึ่ง โอเค เสร็จปุ๊บก็จัดเป็นปุ่มฮิตก็ได้ H I T ตึ๊ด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 โอเค แล้วก็แก้ไขตัวอักษรสักนิดนึง Algerian อืม อย่างนี้แหละ เสร็จปุ๊บพอเรา copy แล้วมาวางแถวที่สอง เราก็แค่คลิกขวา assign macro แล้วก็เลือกอันอันใหม่ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำให้ครบทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับผม ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ช่องแล้วก็คำสั่ง ยี่สิบเอ็ด ตัวด้วยเลย ดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตวาร์ปไปยังจุดที่เราแก้ไขตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปกันเลย โอเค ในที่สุดเราก็สามารถใส่ อ่า ตัวปุ่มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมแก้ขอแก้ไขตรงนี้นิดนึง ก็คือผมจะเพิ่ม ผมจะเปลี่ยนนิดนึงก็คือด้านบนเนี่ย จะให้ข้อความเนี้ยมันขึ้นในกรณีที่เรายังทำไม่สำเร็จ แต่ถ้าหากเราทำเสร็จแล้วนะ ผมก็จะเช็คเงื่อนไขว่า ถ้าหากว่า A B สอง เท่ากับ ยี่สิบสอง ใช่ไหม เพราะว่าสูงสุดมันคือ ยี่สิบสอง ก็จะขึ้นว่า unlock complete แต่ถ้าไม่ใช่ก็เข้าเงื่อนไขเมื่อกี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ปุ่ม start เดี๋ยวผมขออันนี้หน่อย เอามาวาง ฟึบ แล้วก็ทำการยืดปุ่ม start S E A S T A R T โอเค เออ กลายเป็น star อ่า ขนาดตัวอักษรน่าจะใหญ่เกินไป โอเค แล้วก็ทำการลบตรงนี้ หวังว่าน่าจะเสร็จแล้วนะ <laughs> เสร็จแล้วนะฮะวันนี้ วันนี้เป็นเกมสั้นๆง่ายๆนะฮะ ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ hide column ลงมาด้านล่างก็ hello ไปตั้งวงเรียบร้อย ชึบ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะ ผม restart เกมคลิปเสร็จแล้ว อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถหาปุ่มครบทั้งยี่สิบเอ็ด ปุ่มได้ในเวลาขนาดไหนนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวหากันก่อนว่าปุ่มแรกอยู่ตรงไหนเอ่ย ปุ่มหก ปุ่มเจ็ด ปุ่มสิบสี่ สิบสาม สิบสอง หาไม่เจอแฮะ แถวล่างเลยเหรอ เจอไหมเนี่ย เอ้ย อ้าว เย้ย เกิดอะไรขึ้น ยี่สิบเอ็ดปุ่มหายไปเลยนะ ผมยกเลิกการซ่อนคอลัมน์ก่อน ปุ่มแรกคือปุ่มนี้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เอิม โอเค เอิม ไม่น่าใช่นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตแก้ไขเมโครก่อน เกิดอะไรผิดพลาดขึ้น ฮิตโตวัน ที่ที่เกิดขึ้นในฮิตโตวันก็คือ อ่า select เอ็ม สอง select เอ็ม สอง นะ ไปวางที่ เอ บี หก อ่ะ ปกติใช่ แต่ไอแถวที่ ไอปุ่ม ไอปุ่มที่สิบเนี่ย อันนี้ select สอง เอ ซี หก เอ ดี เอ อี เอ เอฟ เอ จี เอ เอช แล้วก็ เอ บี เจ็ด เอ ซี เจ็ด อ่ะ อันนี้ผม copy ที่ โอ สาม แล้วก็ไปวางที่ เอ ดี เจ็ด ใช่ไหม copy ที่ โอ สาม วางที่ เอ ดี เจ็ด เย้ย อ่า ผิดที่ มีหน้าล่ะ กดไปทั่วเลยผมนี่ มัน มันผิด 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 อ่า คือมัน มันเปลี่ยนแค่ตัว copy เดี๋ยวเพิ่งนะ กลับมาที่สูตรก่อน กลับมาที่สูตรก่อน คือ อ่า อะไรนะ วางที่ เอ บี หก เนี่ย วางที่ เอ บี หก ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอแก้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมต้องแก้ทุกตัวให้เป็น เอ บี หก กันก่อนนะครับผม โอเค แก้ไขหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองมาอีกทีนึง ตัวนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน คือ โอเค สมมติผมกดปุ่มที่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหม เออ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ กดเลขสอง อ่ะ ถ้ากดตัวอื่น ก็จะหายไปหมด โอเค ถูกต้องแล้ว มา ผม control shift ซ่อนอีกทีหนึ่งก่อน แหม ไปก๊อปที่ ไปเปลี่ยนที่วางหมดทั้งหมดเลย ให้คอลัมน์ แล้วก็ซูมมาขึ้น โอเค อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะใช้เวลาประมาณไหน ก็เออเราหาปุ่มกันก่อนนะฮะ ปุ่มห้า ปุ่มหก ปุ่มเจ็ด ปุ่มไหนล่ะ อ่ะ โอเค ได้ปุ่มนี้ละ ผม restart แล้วนะ อ่ะ โอเค อันนี้ผิด หนึ่งไม่ใช่ สอง สาม สี่ ฟึบ ปุ่มห้าไม่ใช่อีก ปุ่มหก ปุ่มเจ็ด ปุ่มแปด ปุ่มเก้า โอเค ผมว่าตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะใช้เวลากันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับผมในการแกะรหัสตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผมผมขออนุญาตเร่ง speed วิดีโอตรงนี้แล้วกันนะครับผมไปกันเลย เย้ โอ้โห ใช้เวลาปลดล็อกกุญแจไปเกือบสิบนาทีนะฮะ สุดยอด สำหรับเกม อ่า Unlock Re-order นะครับผมก็ในที่สุดก็ปลดล็อกได้สำเร็จแล้วเย่ ฟึบ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมทวนรหัสอีกทีนึง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ลง แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง ปึ้ง กดตัวนี้ลง ขึ้น ลง ซ้าย ขึ้น ขวา แล้วก็ไปบนบน แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเวลาเราเล่นเกมใหม่ แล้วเรากดอันเดิม เอิ่ม เย้ยอะเงา อันดับเดิมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอดูก่อน มันอันดับเดิมเหรอ เพราะผมกด เอออ่ะเดี๋ยวผมดูแก้ไขอันนี้นิดนึง แต่ผมคงไม่เล่นใหม่หรอกนะ Restart อ่ะ edit มานี่ edit ผมบอกว่า ตอนนี้กด อ่า U สอง A A สี่ delete โอเค แล้วก็ M หก S แปด copy M สอง press ก็ถูกนี่ เดี๋ยวนะ หรือว่าผม อ๋อ ผมไม่ได้แก้ macro นี่ยังฮิตโตะวันอยู่เลย restart โอเค เอาใหม่อีกทีหนึ่งกด restart ฟริงโอเค ตัวเลขก็จะถูกเปลี่ยนแล้ว ผมคงไม่เริ่มใหม่แล้วล่ะ อ่า hide column โอเคอะไรที่แน่ถ้าผมกดแบบเดิมก็ติ้งเนี่ย อันแรกก็ไม่ใช่ละ ก็ลองหาดูเล่นๆ ว่าอันแรกอยู่ตรงไหน อ่ะ อันแรกอยู่ตรงนี้ ที่เหลือก็ไปหาต่อเอาแล้วกันนะครับผม แล้วก็ผมกด restart ใหม่ ก็ไม่ใช่อันเดิมนะฮะ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกม Unlock Re-order หรือเกมปลดรหัสจัดเรียงนะครับผม หากเพื่อนๆนะครับที่อยากได้เกมนี้เอาไปเล่นนะครับ ผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้เพื่อนๆได้ไปดาวน์โหลดกันนะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะติดตามเวลาที่ผมเอาวิดีโอใหม่ๆมาลงจะติดตามแบบสดๆใหม่ๆกันก่อนใครนะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีแนวคิดอยากจะให้ผมสร้างเกมแบบไหน ก็ลองคอมเมนต์มาที่คำที่ความคิดเห็นด้านล่างได้นะครับผม หรือจะติดต่อไปทางอาเพจของ Facebook ก็ได้ตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเลยเหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตาม Channel Ichiki Aseru นะครับผมมันจะมีเป็น playlist หลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะครับ ผมตั้งแต่สร้างเกมด้วย Excel มือใหม่หัดใช้ Excel พักสร้างมานั่งเล่นเกม Minecraft ด้วยอ่ะก็จะมีอยู่ สี่ห้า อย่างด้วยกัน แล้วก็เมื่อก่อนก็จะมี teaser แล้วก็กลับไปย้อนดูก็ได้นะครับผม อ่า หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเนาะโอเคดังนั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย